สื่อเกาหลีด่าเขมรสันดานเนรคุณ สั่งเนรเทศยกแก๊งหลังประท้วงไม่หยุดแช่งไทยเกาหลีค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้นะคะได้นำเสนอไปแล้วทั้งในเรื่องที่คนเขมรออกมาประท้วงกันกลางกรุงโซลนับหลายร้อยคน ทางสื่อเกาหลีเนี่ยเขาก็แสดงความไม่พอใจหลายต่อหลายครั้งนะคะ นอกจากนี้เองค่ะทางสมาคมต่างๆในเกาหลีใต้ก็ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อให้เขมรที่สร้างความวุ่นวายเหล่านี้ออกจากประเทศเกาหลีใต้ไปสักที ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ หลังจากคนเขมรโดนเกาหลีใต้ด่า แทนที่จะสงบลงกลับสร้างความไม่พอใจเพิ่มขึ้นไปอีก ด้วยการประท้วงเกาหลีซะเลย เรื่องการขายเครื่องบินรบให้กับไทย ใส่ความว่าเกาหลีใต้ให้ความร่วมมือกับไทยเพื่อที่จะทำลายประเทศเล็กๆอย่างกัมพูชาซะอย่างนั้นค่ะ งานนี้นะคะ คนเกาหลีใต้เขาก็ไม่ทนแล้วเรื่องนี้ค่ะ เพจเกษตรนานานะคะ ได้มีการโพสต์สรุปประเด็นเดือดเอาไว้โดยบอกว่าชาวเกาหลีใต้เดือดจัดเขมรประท้วงมั่วซั่ว ด่าเกาหลีใต้ขายอาวุธให้ไทย โดนชาวเน็ตเกาหลีสวนกลับหน้าหงาย กลับไปประท้วงที่บ้านมึงสิ อย่ามาเก่งแต่ปากในบ้านคนอื่น ไล่ส่งเนรเทศยกแก๊งค่ะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นการลามปามไม่เลือกที่เลยนะคะ งานเข้าเต็มๆ เมื่อกลุ่มแรงงานเขมรในเกาหลีใต้รวมตัวกันประท้วงหน้าอนุสรณ์สถานสงครามกล่าวหารัฐบาลเกาหลีใต้ว่าขายเครื่องบินฝึก T-50TH ให้ไทยเอาไปบอมเขมร เรียกร้องให้เกาหลีประณามไทยแบบไร้สติ ทำเอาคนเกาหลีของขึ้นเลยค่ะ กับการกระทำที่ไร้มารยาทและก็ก้าวก่ายกิจการภายใน ด่ากราดว่าเป็นพวกเนรคุณ ที่เกาหลีอุตส่าห์ให้ที่ทำกินแท้ๆ ชาวเน็ตเกาหลีก็ไล่ส่งเลยนะคะ คอมเมนต์กันดุเดือดทะลุจอ ชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยเขารุมสวดกันยับเลยว่า ถ้าเก่งจริงนะรักชาติมากก็กลับไปรบที่เขมรเลยเซจะมาเห่าหอนอะไรที่นี่ บางคนนะคะไล่ให้ไปตรวจสอบสถานะเข้าเมือง แล้วก็เนรเทศออกไปให้หมด ชี้ชัดเลยว่าไทยคือมหามิตรสายเลือดที่เคยช่วยเกาหลีรบในสงคราม ส่วนเขมรมีแต่สร้างปัญหาและก็อาชญากรรม ยิ่งประท้วงยิ่งทำให้คนเกาหลีเกลียดเขมรและรักไทยมากขึ้นไปอีก ต้องบอกว่าเป็นตรรกะพังพินาศนะคะ เพราะว่าทำให้เกาหลีงงอย่างหนักเลย ไทยเนี่ยใช้ F16 ของอเมริกา แล้วทำไมไม่เห็นจะไปท้วงที่สถานทูตสหรัฐบ้างล่ะ เขมรใช้อาวุธจีนยิงใส่ไทยแล้วระเบิดใส่ตัวเอง ทำไมไม่ไปด่าจีนบ้างล่ะแต่มันลงที่เกาหลีซะอย่างนั้น ชาวเน็ตเกาหลีก็ตอบกลับแบบเจ็บแสบว่า โง่เขลาเบาปัญญา สมแล้วที่เป็นประเทศไม่พัฒนา เตือนสติว่าควรไปด่ารัฐบาลเผด็จการของตัวเอง ที่ทำประเทศเสื่อมถอยจนต้องหนีไปทำงานต่างแดนดีกว่ามาโวยวายใส่คนอื่นค่ะ นอกจากนี้คุณผู้ชมเรื่องราวมันลุกลามใหญ่โตนะคะ จนสื่อเกาหลีใต้เนี่ยเขาต้องออกมาเคลื่อนไหว โดยเพจนะคะโพสต์บอกว่าสื่อเกาหลีใต้เดือดเขมรสุดกลางลามปามด่ากราดไทยเกาหลีใต้ไม่เลิก มิสทีนเขมรยังปากแจ๋วแช่งให้ไทยตายให้เรียบ สื่อโสมก็เลยแฉยับสันดานเนรคุณสร้างเรื่องประท้วงวุ่นวายค่ะ โดยชาวเกาหลีใต้นะก็ส่ายหัวกันเป็นแถวด้วยความเอือมระอากับพฤติกรรมพาลเกเรของชาวเขมรในเกาหลี ที่รวมตัวกันประท้วงหน้าอนุสรณ์สถานสงคราม กล่าวหาว่าเกาหลีขายเครื่องบินฝึก T-50 ATH ให้ไทยเอาไปถล่มเขมร ทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแท้ๆงานนี้สื่อเกาหลีอย่าง SBS ค่ะ ขุดลึกตีแผ่ความจริงว่าเขมรเนี่ยมันร้ายแค่ไหน นอกจากจะสร้างเรื่องวุ่นวายในบ้านคนอื่นแล้ว ยังไม่สมนึกบุญคุณที่ให้ที่ซุกหัวนอน นางงามปากปีจอของเขมรอย่างมิสทีนกัมพูชา นางงามวัยกระเตาะออกมาโพสต์ข้อความสุดต่ำช้าสามานแช่งชักหักกระดูกประเทศไทยให้พินาศย่อยยับไม่เหลือซากแม้แต่คนเดียว โดยอ้างว่าไทยใจดำอำมหิต ทั้งที่ตัวเองนั่นแหละที่สนับสนุนให้รัฐบาลฮุนเซนทำสงคราม พฤติกรรมถอยสถุนแบบนี้ มันสะท้อนการอบรมสั่งสอนของคนในชาติเขมรชัดๆ สวยแต่รูปจูบไม่หอมจิตใจสกปรกโสมมยิ่งกว่าน้ำเน่า ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าในขณะนี้คนเกาหลีใต้เกลียดชังเขมรมากขึ้นไปอีก ด้วยพฤติกรรมของคนเขมรเองที่ไปสร้างความวุ่นวายในบ้านของคนอื่นเขาค่ะ